ครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาสอน อาในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับไฟล์รูป ที่เราโหลดมาแล้วมันเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวผมก็สาธิตรูปที่ผมดาวน์โหลดมาดูมาดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จากภาพก็รู้สึกว่าไฟล์ตัวนี้มันจะเพี้ยนนะครับ ทีนี้วิธีแก้สำหรับผมตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ มาลองใช้วิธีการแปลงไฟล์มันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง search ชื่อโปรแกรมก็ format format factory อ่าครับ จะเป็นโปรแกรมแปลงไฟล์นะครับ ทีนี้มาดูที่ส่วนของไทยแวร์แล้วกันครับ อ่าโอเค ทีนี้มาที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้น ในส่วนตรงนี้เราลองแวะอ่านนิดนึงนะครับ ต้องระวังโฆษณาแฝงก่อนติดตั้งนะครับ เอ๊ะ ไม่ได้ อ่ะ ลองไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ ตัวนี้ดูนะครับ จากนั้นมาที่ปุ่ม Download Now ครับ อ่า มาแล้วนะครับ เริ่มดาวน์โหลดครับ จากนั้นกดเปิดครับผม รอมัน setup ติดเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ากระบวนการติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ โอเค สำหรับหน้านี้ก็น่าจะปิดไปได้เลยนะครับ รออีกแป๊บหนึ่ง ที่จริงส่วนของรูปนี้นะครับ มันเพี้ยนมาได้สักพักแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าโปรแกรมเป็นบั๊กหรืออะไรสักอย่างนะครับ หรือเป็นการป้องกันแบบใหม่นะครับ เสมือนว่าเราดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ออนไลน์เขาและเขาไม่อนุญาตนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ แต่ผมเช็คๆดูมันไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นบั๊กหรือสักอย่างนี่แหละครับ วิธีที่ผมจะลองปรับมาใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือการแปลงไฟล์มันนะครับ นี่เป็นวิธีที่ว่าแก้ไขให้ที่สุด <laughs> สำหรับผมตอนนี้แล้วนะ แค่ลองแปลงไฟล์มันดูก่อนนะครับเดี๋ยวในอนาคตผมว่าน่าจะมีวิธีอื่นนะครับ น่าจะง่ายกว่านี้ อันนี้คือการติดตั้งโปรแกรมมันยุ่งยากไปนิดนึงนะครับ โอเค มาหน้าต่างการติดตั้งนะครับ ต่อมาผม กดยอมรับครับ จากนั้นกด Install ครับอืม ทีนี้เราก็มาดูส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบกดนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นว่าการใช้ของเราจะเป็นจำกัดนะครับ และเราไม่อนุญาตให้มีการรวบรวมการใช้ Data ของเรานะครับ มากดตรงนี้เลยครับผม ใช้แค่จำกัดก็พอนะครับใช้แค่จำเป็นก็พอนะครับ เพราะระวังพวกโฆษณาแฝงมันจะติดมากับโปรแกรมตัวนี้ก็ได้นะครับโอเค จากนั้นผมติ๊กที่ Run Format Factory นะครับ จาก Close ครับ โอเค ทีนี้กด ติ๊กออกนะครับ ตรงเช็ค new version on start up นะครับ กด cancel ไหมครับ จากนั้นมันจะเด้งมาที่หน้าต่างโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนภาษานิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นภาษาไทย อ่า โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนสีนิดนึง <laughs> อ่า ก็ดูสบายตามาหน่อย จากนั้นมาที่ปุ่มตัวเลือกนะครับ จะมาดูตั้งค่าก่อน ตรงนี้นะครับผมโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ ผมก็เปลี่ยนแปลงเป็นโฟลเดอร์แหล่งที่มาก็แล้วกันนะครับ ก็คือเราเอามาจากโฟลเดอร์ไหนเวลา Export ไปมันจะกลับเข้าโฟลเดอร์เดิมโฟลเดอร์นั้นนะครับ โอเค ติ๊กตัวนี้นิดนึงนะครับ กดนำไปใช้ครับ แล้วกดตกลง อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้มาในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ให้ไปที่ส่วนของรูปภาพนะครับ เลือก เจ พี จี นะครับ โอเค จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ ผมใส่ไว้ใน Picture โอเคผม Picture อ่ะ นี่ครับ ไฟล์รูป กด Open ครับ เลือกรูปที่เราต้องการที่จะแก้ไขมันนะครับ ทีนี้กดตกลงครับ กดปุ่มเริ่มนะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาดูโฟลเดอร์แหล่งกันนะครับ อ่า น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค เป็นตัวนี้ ตัวล่าสุด สังเกตว่ามันจะมีลูกหนอนแล้วก็ตามด้วยหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสำเนา ชุดที่หนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นลากมาวางที่โปรแกรม Photoshop นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ จากเมื่อก่อนนะครับผม สีจะเพี้ยนหมดนะครับ เพี้ยนทั้งภาพ ตอนนี้คือปกติสามารถนำรูปไปใช้ในงานกราฟิกต่อได้เลยนะครับ โอเค ผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับ อยากใครมีเทคนิคที่ใหม่กว่านี้ลองเม้นบอกกันได้นะครับ จะได้แชร์เพื่อนๆด้วยกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ